สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นั้นเกิดการขัดข้องเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนะครับสัญญาณนะฮะเลยเริ่มต้นใหม่ ก็แวะทักทายอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะพร้อมส่งกำลังใจให้กับทุกท่านครับ วันนี้หลายคนเครียดคิดมากวิตกกังวลนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะเหตุการณ์นี้มันยืดเยื้อยาวนาน ตกงานก็เอ่ยบางคนนั้นนะครับ ดูในสภาพข่าวนะครับ ไม่มีแม้ทั้งนะข้าวสารที่นะครับประทังความหิวนะฮะ ชีวิตของเราในทุกวันนี้นะครับ ต้องต่อสู้กับสิ่งที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์ไหนที่จะดูเหมือนจะย่ำแย่ขนาดนี้มาก่อนเลย นะครับ แต่ด้วยกำลังใจของพี่น้องชาวไทยนะครับ แรงใจซึ่งเราจะพยายามกอบกู้เหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ไป คิดว่าอีกไม่นานครับ เราก็จะสามารถฟันฝ่าสิ่งที่แย่ๆเหล่านี้ไปได้ ชีวิตของเรานั้นมีขึ้นย่อมมีลงมีลงย่อมมีขึ้น มีมืดย่อมมีสว่าง ผมทำวันนี้ดีที่สุดครับ แล้วเราจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ จงไปอย่าไปหวั่นไหวนะครับ ในสิ่งที่นะครับวิตกกังวลนะครับ หรือเป็นคนที่ต้องคิดมากหรือนะครับเพราะช่วงจังหวะชีวิตของคนเรานั้นครับ น้ำมีขึ้นมีลงฉันใดนะครับ ชีวิตก็ต้องแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาและเหตุการณ์ ดังนั้นต้องอดทนอดกลั้นให้มากๆครับ มันคิดดีทำดีทำจิตให้ดีอยู่ที่บ้านก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาเสริมดวงชะตาตนเองนะครับ แล้วก็แบบมันเหมือนเป็นการเสริมดวงชะตาอย่างหนึ่งนะฮะ อ่านหนังสือนะครับ หรือทำชีวิตนั้นให้มีคุณค่าด้วยการที่เราอาจจะนะเพิ่มเติมความรู้แล้วมองเสาะหาไอเดียนะครับ สิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะยังชีพได้นะครับ หลายคนถนัดเรื่องโน้นหลายคนถนัดเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะสื่อออนไลน์เนี่ยเราทุกคนนั้นเป็นเจ้าของสื่อกันหมดนะครับ ก็มี Facebook มี Twitter มี YouTube นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำมาเป็นกระบอกเสียงของเราหรือการสื่อสารของเราเพื่อใช้ชีวิตหรือในการดำรงชีพ รวมทั้งแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันให้กับเพื่อนนะครับ นะเพื่อนให้กับนะฮะ รวมทั้งคนที่เรารู้จักนะครับนะฮะดังนั้นจึงอยากขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ ขอให้สมหวังนะครับนะและให้ผ่านพ้นเหตุการณ์แย่นี้ไปอย่างเร็ววัน เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ